ผมไป search จากในออนไลน์แล้วเห็นตัวตารางวิธีการขับ 8 โหมด ผมก็เลยลองมาศึกษาดู แล้วสุดท้ายผลที่ออกมา ผมก็ได้ตัวเลขถึง 62.5 กิโลเมตรต่อลิตรครับผมโอ้รู้สึกว่ารถนี่ประหยัดสุดๆจริงๆครับ สวัสดีครับผมเต้อานนท์ฉิดจันทร์นะครับ ตอนนี้ผมใช้รถ MG3 Hybrid Plus อยู่ที่โคราชนะครับ ตอนนี้ผมทำช่อง YouTube ครับเกี่ยวกับพวกเล่านิทานเสียงครับณตอนที่ตัดสินใจซื้อก็คือตอนนั้นเรากำลังมองหารถอยู่นะครับ ที่ตอบโจทย์เรื่องการประหยัดน้ำมัน รถคันที่ผมใช้เนี่ยเป็นคันแรกของโคราชครับ ใช้งานจริงก็รู้สึกถูกใจชอบเลยครับ แล้วขับขี่สนุกประหยัดด้วยครับ ที่ผมรู้จักกิจกรรม MG3 Save Save เนี่ยน้องเซลเขาส่งข้อมูลเอกสารว่ามันจะมีกิจกรรมก็ลองส่งภาพไปเพื่อที่จะได้ลองลุ้นรางวัลดูครับ ครั้งแรกๆผมส่งได้ประมาณ 25-26 กิโลต่อลิตรครับ ซึ่งผมก็ว่ามันก็ประหยัดมากนะครับ ผมก็เลยลองไปศึกษาเกี่ยวกับวิธีการขับระบบไฮบริดของ MG ตัวนี้ทั้ง 8 โหมดดูนะครับว่ามันใช้งานเป็นยังไง เพราะว่าผมก็อยากจะรู้ว่าสมรรถนะในตัวรถและสิ่งที่ผมจะทำมันทำได้ถึงขนาดนั้นจริงหรือเปล่า ผมไป search จากในออนไลน์แล้วเห็นตัวตารางวิธีการขับ 8 โหมด ผมก็เลยลองมาศึกษาดู แล้วก็ลองไปขับดู ผมก็ได้ตัวเลขถึง 62.5 กิโลเมตรต่อลิตรครับ ด้วยระยะทาง 24-25 กิโลเมตรเลยนะครับผมยังตกใจมากเลยว่าได้เลขนี้เลยเหรอครับอ๋อพอผมเห็นตัวเลขนี้ออกมาตอนแรกก็รู้สึกว้าวมากกับตัวเลขว่าโอ้โหมันทำได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ แต่ก็เข้าใจครับว่ามันเป็นการแข่งขันนะครับผม แต่พอเราเข้าใจระบบการทำงานของรถนะครับ ทีนี้ก็รู้เลยว่าระบบของมันอ่ะขับยังไงก็ประหยัดได้ครับผม ผมก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับที่มีรถ MG3 Hybrid Plus มาร่วมกิจกรรมขับรถ MG3 Save Save เพียงแค่เพื่อนๆครับ ถ่ายรูปหน้าจอนะครับ ที่ตรงอัตราการสิ้นเปลือง แล้วโพสต์ติดแฮชแท็ก MG3 Save Save มาเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นรางวัลกันทุกคนครับผม